โอ้นั่นนายเหรอ Blox Fruit หน้าตาไม่ค่อยดีเลยนะ ตอนอัปเดตเนี่ยผู้เล่นเป็นล้านเลยแต่ตอนนี้เหรอ300,000กว่าคนเอง โอ้โหเจ็บใจซะเหลือเกินนะครับ เอาเลยครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาสำรวจกันนะครับว่าทางเจ้าของ300,000กว่าคนนี้เนี่ยโปรมันมากน้อยแค่ไหนกันเชียวนะครับผมนะถ้าอยากรู้แล้วก็ไปติดตามรับชมกันเลยแหมไม่สมกับเป็น Blox Fruit ในตำนานเลยครับต้องๆเดี๋ยวก่อนนะครับผมนะสำหรับใครที่เล่น Roblox และต้องการ Robux แล้วก็นะครับผมแนะนำ Bajodshop เลยนะครับผมนะมีบริการรับเติมให้นั่นเองครับหากใครสนใจนะครับใต้คลิปมีลิงก์เลยนะครับผมนะหรือทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะมาดูซิว่าเซิร์ฟนี้มีโปรหรือเปล่านะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปครับปิ้ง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 โอ้โหสำรวจดูแล้วปรากฏว่า ไม่มีโปรเลยนะครับผมนะหรือจะเป็นที่ของสวมใส่เรานะครับเราไม่ได้ใส่พัดคาตาคุรินะครับผมนะเราจะมองเขาไม่เห็นนะฮะขออนุญาตสวมใส่แป๊บหนึ่งนะ มันไม่มี <laughs> มันไปไหนหมดวะเฮ้ยเดี๋ยวนะกูอยู่เซิร์ฟบีปะโทนะครับผมก็ว่าอยู่มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผมนะคุณนี่ติดตลกอีกแล้วนะคุณผู้ชมโอเคแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่เซิร์ฟธรรมดากันแล้วนะครับผมนะเป็นเซิร์ฟทั่วไปผลปรากฏว่าการเคลื่อนไหว มันก็ปกติดีนะฮะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนผลก่อนแป๊บหนึ่งนะมาเดี๋ยวเราทำการไปสำรวจกันเลยดีกว่านะครับผมนะน้องๆไป เหมือนหน้าเกาะมี2คนนะครับเราไปดูหน้าเกาะกันดีกว่านะฮะหน้าเกาะมี2คนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนปกติเนาะโอเคหวัดดีฮัลโหลโอ้ยมีผลแซงคอได้ไหมนายคอได้เปล่านายใจดีไหมเฮ้ยโอ้ย ตะกาตะกามตะเกินนะครับผมนะไม่ให้แล้วโชว์ทำไมไม่เข้าใจเลยโอเคและตอนนี้เนี่ยเราก็มาโผล่ที่เกาะหัวกะโหลกนะครับผมนะก็เป็นเกาะขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะของ นั่นไงของโปรโปเลยนะครับผมน้องๆ ทุกวันนี้มันก็ยังไม่หายไปนะครับผมนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ โอ้ยดูนั่นสิ ตามไม่ทันเลยโอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผมนะฮะน้องๆชื่อภาษาจีนว่ะคุณผู้ชมชื่อภาษาไม่ใช่ภาษาจีนชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับผมน้องๆก็ทำการรายงานแม่มเลยนะครับผมน้องๆโอเครายงานเรียบร้อยเหมือนตรงนู้นก็มีคนนะฮะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมเชียมกันหน่อยละกันนะฮะอันดัดดัดดา สวัสดีฮัลโหลนาย โอ้ยโอ้ย เปิด PvP ด้วยว่ะคุณผู้ชมฮะโอ้โหอย่างเท่เลยอะนาย อันดัดดาลอยเก่งเหลือเกิน ฮ่าท้อใจนะครับผมนะทุกวันนี้ก็คือยังมีอยู่นั่นเองนะครับถามว่ามีเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมนะแต่ก็มีแหละนะครับผมนะเป็นสีสันของเกมนะครับเกมนี้ไม่มีโปรนะครับถือเรียกว่าไม่ใช่ Blox Fruit ละกันนะครับผมนะแต่ถ้ามันมีโปรก็แสดงว่าเป็น Blox Fruit 100% นะครับ Blox Fruit ของแท้ต้องมีโปรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูโลก3กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมเองนะครับคิดว่าโลกไหนมีโปรมากกว่ากัน1 2 หรือ 3 กันแน่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปสำรวจกันต่อเลยนะฮะมานะครับผมนะสำรวจที่โลก3กันบ้างนะครับก็เป็นเกาะที่ขวัญใจโปรเลยก็คือเกาะชิกิอัพโพสนะครับก็เป็นเกาะสุดท้ายนั่นเองนะครับ มา ปกติมันจะต้องอยู่แถวๆนี้นะครับหุย ไม่มีโปรเลยเฮ้ยเอาเรื่องเจ๋งจ้าเลยคุณผู้ชมเอาจริงเหรอเดี๋ยวขออนุญาตดูตุ๊กตานี่แป๊บนึงนะตุ๊กตาแดงแล้วนะ แดงอันเดียว <laughs> เฮ้ยแดงอันเดียวโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มต่อแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการเอ้ยนี่ไงดูก่อนมันบินมาทางไหนวะไม่ใช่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 นะครับผมแต่การบินมันไม่ใช่แบบนี้นะเพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นโปรมันก็จะวาร์ปได้ใช่ไหมฮะมันไปไหนวะนะมันกระตุกแล้วแหลกวะ <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะอยู่เกาะไอศครีมนะครับมากกว่าเนาะ กูเจอต่อแล้วนะครับผม <laughs> ขวัญใจเกาะของโปรเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ที่เกาะที่เกียวโพสนะครับมันอยู่ที่เกาะนี้ต่างหากล่ะมันเน้นตีคาตาคุริ นะครับดูดิเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วว่าไว้ว่องวะพอกูมาแล้วหายเลยวะ เอ้า อ๋อมันไปทางนู้นโอ้ยกูตกใจหมดเลยนะครับโอเคสรุปตามนี้แล้วกันนะครับผมนะก็คือโลกที่2แล้วก็3เนี่ยโปรเยอะมากนะครับผมนะแต่ว่าโปรในที่นี้ก็คือไม่มีพิษมีภัยต่อใครนะครับผมนะก็เป็นโปรฟาร์มนั่นเองนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเรารำคาญมันเยอะๆนะครับผมนะก็แนะนำให้ซื้อเซิร์ฟวีซะเลยนะครับผมนะแต่ถ้าใครไม่มีกระตังนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็เล่นเซิร์ฟธรรมดาก็ได้นะครับผมน้องๆแต่ก็ยังว่าแหละนะครับผมนะก็อย่าไปทำอะไรมันเลยกันนะครับผมก็อยู่ใครอยู่มันแล้วกันคุณผู้ชมมาแต่ถ้าใครแบบว่ามีจิตใจที่แบบเอ้ยชอบความถูกต้องก็รายงานแม่มเลยนะครับผมนะแค่นั้นก็บอกครับเอาล่ะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับการสำรวจโปโปนะครับผมนะก็ผลปรากฏว่ามันก็ยังมีแหละนะครับผมนะก็ตามนี้แล้วกันโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
So you're still thinking.